กินเต้าหู้ก่อน จะดีเหรอ
แหลก
กดสิครับ
แหลกเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอลจะกินมาม่าแล้วเดี๋ยวจะทราบเอง บอกให้เล่นสองเดี๋ยวจะทราบไปเอง
<laughs>
ตายเดี๋ยวก่อน ยังไม่พี่แม่งกินมาม่าเลยก่อน มาม่ามาม่า
เดี๋ยวก็ซ่าไปของน้อง
มาพี่ เอ้ยเอาว่ะ มันจุกแล้ว มันจุกแล้วพี่มันจุกมากด้วย เก็บไปเถอะ ไงนะไงนั่นไงกินมาม่าเดี๋ยวทราบเอง
เห็นได้ไงหายไปไหนวะ
ลองหลัง อ่า ตูดหักแน่ เจอซีนบอกก่อน มันหมดปะอ่า อ่าได้
โอ้ย
โยโย
ได้ครับ
หายซะ
โย
หายตายยัง
ต้องโยน
พี่นิว ครับครับ
ยำมาเลยยำยำหือ
ครับ
อ่ะอันนี้ได้เป็นวินเหรอเนี่ยไม่บอก
หือ ไอ้นี่แม่งมาโหดไป อย่าให้ผมเปิดโมไอ้เปิดมา
ครับพี่
โอ้โหแม่งโคตรโหดเลยเล่นซองไม่เป็นอ่ะเล่นซองไม่เป็นโอ้ย
ครับครับครับ
<laughs> อย่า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 งนี้ดินิว
พี่แม่งโกงอ่ะหืม
ยิงไม่โดนตั้งหลายนัดเมื่อกี้
พี่บอล
ฮะดินมาเหรอ
อย่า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 เดี๋ยวเจอ
อะ เชอรี่หัวแตกอะดินไปดูดิ
ไม่ได้ใคร
โอ้ยแม่งไม่ตาย
เหลือสองครับ
ใคร
เล่นซองไม่เป็นอ่ะขอเล่นกลได้ไหม
พี่เปลี่ยนสัญลักษณ์สัญลักษณ์แคนเหรอ
นะ เปล่า
เหมือนเดิมเหรอ หอมเบี้ย
โคตรฉลาด อือหื อืม อืม ดูดูดูใหม่อ่ะดูใหม่อ่ะ
ฮะ เดี๋ยวว่าจะเจออยู่พวกนี้
มา มาโคก็ไม่เป็น
จับเบอร์จะหมดแล้ว
มาโอไม่เป็นแต่เอ็กเมาส์เลยแหละ
อะไร
อาจะตาย
แต่ หูแม่งโคตรโหดเลยได้ขี้โกงแม่งไง มาจุบแล้วพี่
ยากยาก
ได้เล่นกลดิเล่นกลมาเล่นกลมา
เลิกเลิก